ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ ครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวสิมาลอง ไถนาเบิ่งเนาะ อันนี้ครับสิลองไถนาหม่องนี้เบิ่ง ก็เป็นนาที่ไถไว้แล้วล่ะแต่ว่าก็ดินมันก็เริ่มเริ่มแจบเริ่มแน่นแล้วเนาะ ก็ ใส่วินแปดนิ้วครับ อันนี้ครับวินแปดนิ้ว แล้วก็หลัง ห้าจุดห้าเนาะ แล้วก็พานสาม นะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์อยู่เพิ่นว่าจังไดก็ลากบ่ไหวเนาะครับจังไดจังไดก็ไถบ่ไหวบ่ได้เพราะว่า ไอ้ แค่เจ็ดนิ้วนี่ก็ยังแทบสิบ่รอดแล้วนะครับ ก็เครื่องสำหรับเครื่องอาทีร้อยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นพวก ร้อยสี่สิบหรือว่าร้อยห้าสิบเป็นจังซี่นะครับมันก็สิไหวอยู่ครับแต่แค่อาทีร้อยนี่ อ่าอาทีร้อย อาทีร้อยแท้ๆนะครับ ก็เครื่องตัวเก่าตัวเดิมแล้วเนาะ อ่านี่อาทีร้อย อันนี้ครับก็วินแปดนิ้วลากพันสาม ไถลึกๆเลยเนาะ อ่ะเอามาเบิ่งกันครับว่ามันสีไหวบ่ กะตอนนี้ท่อขาดแล้วครับนี่ นี่ท่อขาด เพราะยังครับ ไอ้ นี่ ไอ้มองนี้ มองนี้ห้องพานมาส้นครับบุบเลย นี่ท่อบุบเลยแล้วก็ขาดเลยครับนี่เห็นบ่โยกโยกได้ นี่ครับโยกได้ขาดเลย แต่เดี๋ยวเชียวไปเสื่อมไหมนะครับ ก็ลงไปว่าตอนไถนามันต้องมีตัวนี้เนาะ ต้องตัดเข้าไปอีกจักหน่อยนึงครับตัดเข้าไปอีกหน่อยนึง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไถไปเบิ่งเอาแบบลึกๆเลยเนาะ ว่ามันสิไถได้บ่ นะครับ กะวางหันผมใส่วิน หน้าสี่หลังเจ็ดเนาะไถเบิ่ง คราวนี้ผมสิเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นแปดหลังหาจุดหานะครับโดยการดึงขึ้นมา ว่ามันสิไหวบ่เอาไปกันเลยครับ อันนี้ครับ ยื่นแปดนิ้วหลังหาจุดหา หันมาสิ เดี๋ยวจะดึงไว้เลย นะครับเดี๋ยวดึงไว้เลย อันนี้ครับ ดึงไว้ละ ตัวในนี่ย้อนนี่ตัวในย้อนก็ได้ใส่ครับใส่ตัวนอก อ่าเดี๋ยวไปกันเลยครับว่ามันสิไถได้บ่ มันสิดับบ่วะ ไปได้ครับไปได้ซื้อ ไปได้อยู่แต่ออกนักๆแน่จังหน่อยเนาะ แค่หนึ่งก็ เดี๋ยวต้องสาเบิ่ง เดี๋ยวลองสาเบิ่งว่ามันสิ ได้บ่ สาก็ได้อยู่เด้อ โอ้สาก็ได้ฮะ ไวเลย ไปเลย อันนี้ครับ ก็ ดึงเร็วเลยเนี่ย อันนี้เป็นวินแปด เห็นไหมครับ ใส่วินแปดรับหาจุดหา ก็เร่งเครื่องบ่แห้งกับไถได้นะครับ ถามว่าไถลึกบ่ กะ ลึกเติบอยู่นะครับ อันนี้ครับสรุปว่าวินแปดนิ้วนี่ไถหน้าได้เนาะ วินแปดนิ้วไถหน้าได้นะครับ โอ้ยกล่องมั่วหรือบอกล่องมั่วหรือบ่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าโอเคครับ อ่านี่ไถซ่าๆก็ได้เนาะ เร่งเร่งเครื่องค่อยๆก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ครับ วินแปดนิ้วบ่น่าเชื่อว่าสิไถนาได้เนาะ ก็ปรากฏว่าไถได้นะครับแต่ถ้าดินตัวนี้ไถได้ก็ดินดินที่บ่ทันได้ไถก็ ก็ไถได้คือเอานะครับคิดคิดว่าคิดว่านะ คิดว่าน่าจะไถได้นะครับ อันนี้ครับเร่งเครื่องค่อยแต่ว่ารถไปเร็วแห้ง <laughs> นี่เกียร์หนึ่งเนี่ยนี่ครับ เกียร์เกียร์สองใส่บ่ได้เลยเพราะว่า ไอ้มันมัน มันบ่ เครื่องมันเร่งบ่ได้เลยเพราะว่ามันหนักแห้งเนาะ อ่าเห็นบ่ครับนี่เครื่องเร่งค่อยๆมันก็ยังดันดันไปได้ของมันนี่ อ่าเสียงท่อก็สิบ่ค่อยแสบจัดจ้านปานใดเนาะก็สิเป็นแบบสไตล์แบบ นิ่มๆทุ่มๆเนาะ ก็สิเน้นเน้นแล่นเข้าบ้านได้เนาะครับ <laughs> เน้นแล่นเข้าบ้านได้เพราะว่า คันดังหลายขนาด เกรงเกรงเกรงใจเขาเนาะเกรงใจเขา อ่านี่มันก็ไถได้เนาะครับวินแปดนิ้ว โอ้ ไงไงไง ท่อมันหัวอยู่ตรงนี้ครับนี่ท่อ มันขาดเลย โอ้มือนี้แดดจัดเลยครับ แดดแทบไหม้เลยมือนี้ แดดแห้งคักครับ อ่าเห็นบ่ครับขับมือเดียว แล้วก็เร่งเครื่องค่อยๆกับไปได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นดินที่ไถไว้มันก็ไถง่ายแน่จักหน่อยนะครับ อ่านี่ครับ ก็บ่น่าเชื่อเนาะว่าวินแปดวินหน้าแปดนิ้วมันสิไถนาได้นะครับก็บ่คาดคิดว่ามันไถได้เลย แต่เห็นเขาเจ้าเขาว่าอย่า อย่าซื้อมาใส่เลยจังไดก็ไถบ่ได้ นะครับ เห็นเขาว่าต่อให้ข้างหน้าแปดนิ้ว ข้างหลังเดิมๆเจ็ดนิ้วนี่ก็ ก็ยังแทบสิบ่รอดล่ะเขาว่าเนาะ แต่ตัวนี้มันบ่แม่นข้างหลังเดิมๆเด้อซ้ำนะครับข้างหลังเป็นวินแต่ง <laughs> มันยังไปได้เฉย ครับแต่ว่ามันก็ดิ้นไถไว้เนาะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าไปลองเบิ่ง ไอ้หน้าที่บ่ทันได้ไถเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้เบิ่งเบิ่งตัวนี้ไปก่อน อ่า ก็หลายคนเลยเพิ่นว่ายางเหียนหมดแล้วก็บ่บ่ยอมเปลี่ยนเนาะเพิ่นว่า มันบ่แม่นบ่ยอมเปลี่ยนครับคือผมใส่ยางโหดเนาะต้องใส่ให้คุ้มเพราะว่า คนใส่รถโหดมากครับ คือยางใหม่ๆมาจังซี่ผมก็ นี่นี่ของบางคนยังหมดกูนี่พุ่นตัวเนาะ <laughs> นี่ยังใส่ได้แต่ว่าก็เฮ็ดใส่ตามงบเนาะเพราะว่างบบ่มีงบซื้อใหม่นะครับ อ่า อ่าโอเคครับก็ เชียง พอกัน เออเดี๋ยวจอดก่อน อ่าโอเคครับ กะสามสามไป กับวินหน้าแปด หลังหาจุดหา กะยังไถนาได้อยู่เนาะ ก็สรุปว่าในคลิปนี้ก็คือไถนาได้นะครับก็มีหลายคนอยู่ขอมาหลายเทื่อแล้วล่ะ ว่าให้ลองใส่วินแปดนิ้วไถนาเบิ่งมันไถได้บ่เพิ่นว่าเนาะ ก็สรุปว่าไถได้อยู่เนาะแต่ว่า ถ้าข้างหน้าแปดนิ้วข้างหลังให้ตัวเดิมๆนี่ซะ แต่ตัวนี้มันเป็นวินแต่งเนาะครับวินที่ผมมาเสื่อมใส่มันก็เฮ็ดให้เร็วเร็วแห้งโพด นะครับแล้วหนักเครื่องแห้งโพดนะครับ แต่ว่าเห็นเขาเจ้าเขาว่าอาที่ลอยไถบ่ได้เลยเด้ วินแปดนิ้วแต่ว่าคันนี้ก็ไถได้อยู่ นะครับ หรือว่ามันเป็นหย่อนหยัง เครื่องเดิมๆเด้แต่ว่าปรับจูนน้ำมันนิดหน่อยเนาะ <laughs> หรือเป็นหย่อนปรับจูนน้ำมันบ่ครับ <laughs> ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองไป สิลองไปหาหม่องที่บ่ทันได้ไถเนาะไถให้เบิ่งจังหม่องหนึงนะครับในคลิปต่อไปเนาะรอติดตามเบิ่งแล้วกัน โอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับเดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ลาไปก่อนครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ